เมื่อย้อนไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน คงไม่มีใครไม่รู้จัก map นี้หรอกใช่ไหม ใช่ ถ้าไม่นับรวม Blox Fruits อะนะ map นี้ครับเคยโลดเล่นอยู่ในแพลตฟอร์ม Roblox มาอย่างยาวนาน จนไปถึงช่วงหนึ่งที่ map bladeball นั้นได้มียอดเข้าเล่นจำนวนมาก ซึ่งไม่แพ้กับ map บาง map เลยนะครับ ที่มันยังดังอยู่ปัจจุบันนี้ แต่ถึงจะอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วทุก map เนี่ย เมื่อมีจุดที่สูงสุด ก็ต้องมีจุดที่ต่ำสุดเช่นเดียวกัน ใช่ และพอเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า map bladeball นั้นก็เริ่มจะไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป ยอดการเข้าเล่นนั้นได้ลดลงลดลงอย่างช้าๆตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นแล้วทำให้ในคลิปนี้ตัวผมนั้นก็เลยต้องออกมา cast เกมนี้ยังไงเล่า เออ ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วอ่ะเออ ตามนั้นไม่มีอะไรมาก คือผมจะมา cast map bladeball นั่นเองที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วอ่ะนะ ใช่และใครที่กดเข้ามาดูเพราะแค่ว่าอยากจะดูกูสรุปมหากาพย์นี้ก็ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมแค่อยากจะมาเล่นเท่านั้น แล้วก็อยากมีคนดูเลยใส่ปก clickbait ไปนะครับ very good มากครับ สุดยอดสุดยอดไหนๆก็ดูแล้วก็เข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับนะเออเนี่ยแหละนะ มันก็ต้องทำแบบนี้แหละนะ โอ้สมัยนี้เหมือนสมัยก่อนเออไอ้เหี้ยบ่นอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> ไปเรื่อยละมามาไปดูผมเล่นกันเลยดีกว่านะอะแฮมอะแฮมและก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าให้ผมต้องบอกหลายรอบนะ ว่าต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วย และตอนนี้ช่องผมก็ได้มีระบบ donate ผ่าน TipMe แล้วนะครับนะสำหรับใครที่แบบโอ้โหอยากจะช่วยช่องผมก็สนับสนุนได้นะครับ สนับสนุนได้ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้นนะครับ ห้า บาท ถูกๆนะไม่แพงหรอกไม่แพงนะครับสำหรับใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะใส่เครดิตให้ด้วยนะครับ ใส่เครดิตให้ โอเคเราก็เข้ามาใน map แล้วนะครับ ดูที่ ยู ไอ ก็น่าจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็มีเอ่ออ๋อเป็นเทศกาลเออนี่นะครับเป็นน่าจะเป็น Battle Pass นะครับ Battle Pass แต่จะเป็นเกี่ยวกับ Easter เหรอเออเป็นลูกกระต่ายเนี่ยนะน่าจะ Easter นะครับนะเออนี่รับได้มีแครอทด้วยนะครับ ก็เออเพิ่มมาเดี๋ยวมันอยู่เทศกาลอีสเตอร์อยู่ โอ <laughs> เคครับเข้าใจได้ map อาจจะแบบยังไม่ได้อัปเดตเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเกมมันเริ่ม โอ้ไม่ no กูรีวิว รอแป๊บ
Two thousand years later.
โอเคกลับมากันต่อเลยนะครับ ส่วนทางด้านของ skill ก็น่าจะมีอัปเดตมาเยอะอยู่นะครับ อืมจำไม่ได้วะ <laughs> จำไม่ได้วะเราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะเอฟเฟกต์เนี่ยมันเอามาใหม่บ้างเนี่ย ก็เอาเป็นว่าไอ้ล่างๆนี่น่าจะเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ skill ใหม่นะครับ ผมแบบ กูไม่มีเงินนะเออกูจะเติมได้ไงครับ skill พวกนี้ก็มีวงล้อเหมือนเดิมโอ้โหไอ้ skill ดาบนี่เห็นมาตั้งนานแล้วเหมือนจะมีอันนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นดาบสีม่วงๆนะครับ สีม่วงๆอันนี้ก็เติมหมดเลย ไม่แน่ใจว่าอันเก่ามีหรือเปล่า นี่นะครับนี่เติมเป็น Robux อันนี้เติมเป็นเงิน แล้วก็มีที่ฝึกซ้อมนะครับที่ฝึกซ้อมเฮ้ยเล่นได้เหรอป้าบอันนี้ก็น่าจะมีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่โอ้โห ปีที่แล้วได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็ว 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 เอือตายนะครับ คลิกเร็วเกิน โง่ อันนี้ก็ top นะครับ เป็น top สิบ top ห้าเขานะครับ อ๋อ top kill อันนี้ top ชนะ โดยรวมนะครับ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้อัปเดตจากอันที่แล้วมากนักเท่าไหร่นะครับ คือแบบ อืม มันน่าจะเป็นที่แบบประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นด้วยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ จากแต่ก่อนที่ map นี้เคยดังมาก่อนอะไรเงี้ย พอมาตอนนี้ก็แบบ โอ้โหร่วงก็ถือว่าเยอะอยู่แต่โดยรวมนะก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่เท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ มีคนโบกมือด้วยทำอะไรได้นะนาย อ๋อ มันเขาถามว่าเราเรารู้สึกยังไงกับแบบนี้นะครับ อืม เอาประมาณไหนดีครับ <laughs> เอานี่ก็แล้วกันเออ อย่างนั้นก็ชอบนิดนึงอะแต่ก่อน โอ๊ย เอาเปิดมากูตายเลย เฮ้ย อันนี้อะไรเออ เอ เอฟ เค World อ๋อ มี เอ เอฟ เค แล้วเหรอ โซน เอ เอฟ เค นะครับทุกคน นี่ไง โอ้โห นั่งสมาธิเลยเหี้ยเป็นพระพุทธเจ้าเลยตอนเนี้ย อ๋อ โซน เอ เอฟ เค นะครับ ไม่เติมพรีเมียมก็นั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ <laughs> กลับดีกว่าไอ้น้อง เฮ้ย วันที่สองเราสามารถรับดาบวิญญาณได้ เฮ้ย ใช่เออ <laughs> มันรับได้จริงเหรอ โอเค พรุ่งนี้ค่อยมารับแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ เราก็รีวิวไปเกือบจะหมดแล้วหรือเปล่า นั่นแหละนะครับ ไปดูช่องรีวิวกันเองนะครับ ผมมาเอาฮานะครับ ไม่ได้มาเอาความรู้นะครับ <laughs> ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเล่นสักตาสองตาก็แล้วกันนะครับ แบบโชว์ฝีมือที่เคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าไม่มี
รับไม่ได้มากๆ
โอ้โห บอกเลยว่าเล่นกว่าจะได้ที่หนึ่งนี่ในในแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยากเลยนะครับทุกคนนะ เออ พูดจริงนะเนี่ย จากใจคนที่เล่นมาเลยน่ะ อันนี้ก็โหมดใหม่หรือเปล่า อ๋อ อุ้ย ดูดูคนอื่นเล่นได้นะครับ ดูคนอื่นเล่นได้ โอ้โห แต่ละคนเท่ฮะ มึงซาเอมึงไม่ไปเตะบอล <laughs> มึงซาเอมาเล่น bladeball เออ แบบใช้ตีนเตะอะไรเงี้ยเออ อันนี้อะไรครับ โอ้โห วิบับวิบับ อืม อืม เท่ นี่โคตรเท่เลยอ่ะ อันนี้ก็ยืนนิ่งนะครับ แต่ดาบเขาเขาเฮ้ย ดาบนี่คุ้นๆนะ เหมือนเหมือนผมมีนะ อ่ะ นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง โอเค จบแล้วนะครับนะ ก็คอนเทนต์นี้มาแบบชิวๆแล้วกันเล่นแบบเรียบง่ายเรียบง่าย ไม่ต้องเคร่งต้องเครียดอะไรมากนะครับ ไม่เหมือนอันที่แล้วนะครับ กว่าจะได้ที่หนึ่งโอ้โห อันนั้นเล่นเล่นนานจริงนะครับ ไอไอคลิปนั่นน่ะ ที่ผมบอกว่าจะได้ที่หนึ่งให้ได้นะ เออ อันนั้น มาสิน้อง โอ้ตายเลย โดนไปแล้ว ปั๊บ ฟัน ชิงชงชังชิง เราเรายืนอยู่มุมไม้สเต็ปเก่านะครับ ไม่ต้องไปบวกอย่างนั้นนะครับ เราก็อยู่แบบนี้ไปนะครับ ถ้าอยากจะรอดอยู่ชีวิตยืนยาวนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปหาบอลนะครับ พวกที่เดินไปหาบอลก็คือพวกที่แบบ นี่นี่นะครับ เห็นไหม skill มันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไปยืนโง่ๆเนี่ย เราจะสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม เราต้องหามุมยิงดีๆนะครับ เพราะแก่นแท้ของการตีบอลเนี่ย เราต้องหามุมอยู่ที่ดีนะครับ ดูนะมันจะเล่นเหลี่ยมกับผมนะครับ ผมกดเลย ผมกดเงานี่ เปลี่ยนทิศทางบอล นะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะแพ้ได้ เออ สเต็ปฝีมือที่ยังฝึกมายังอยู่นะครับ ยังไม่หายไปไหนเลย โอเค มา รอบนี้มีลุ้น โอ้โห skill มันน่ากลัวจัดเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โห มึงเก่งกันจังวะ อุ้ยแหลกแหลกอุ้ยแหลก กูแพ้แน่เลยอะ อุ้ยแหลกจริงแหลกจริง อย่านะ ไม่ มันจะเหวี่ยงวิถี ไม่ผมกดเร็วเกิน โอ้แย่ละ มันต้องอาจจะใช้เวลาอีกนิดนะครับในการฟื้นฟูฝีมือของเรานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานเนาะ เชี่ยหาข้ออ้างไปเรื่อย <laughs> เฮ้ย อันนี้ลืมรีวิวครับ น่าจะเป็นที่อัปเกรดดาบหรือเปล่า อ๋อ ชวนเพื่อนมาเติมเหรอ น่าจะใช่นะ กิจกรรมชวนเพื่อนมาเติม อุ้ยด่านใหม่วะเอ้ยด่านใหม่วะเป็นคล้ายๆกับเกาะทะเลนะครับทุกคนนะเฮ้ยบอลมาที่ผมแล้วผมจะเอายังไงต่อตอนนี้ ไปยัง แต้มอ๋อแกล้งเหรออ๋อไม่ใช่ดิ อ๋อไอ้มอนตรงนี้ตีกับเราได้ครับ เฮ้ยไม่ทันได้ไงอ่ะกด skill ไปแล้วโอ้โห เราช้าไปนะครับ อาจจะเป็นที่เน็ตหน่วงนิดน้อยครับเพราะเน็ตผมช้ารอยาวๆไป โอ้ย skill อะไรอ่ะอุ้ยเซนอิเสือ ว้าเป็นสายฟ้าเลยอ่ะปาบเราเราต้องหาวิธีดักทางเขาให้ได้นะครับรอกดเลยครับ skill มันเร็วนะครับอันนี้ เฮ้ย อะไรวะนะตายเลยเหรอ skill อะไรอ่ะ เอ้า
ไอ้ควาย
โอ้โหมันหน่วงจัดแล้วทุกคนการชัยชนะในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วแหละครับดูทรงแล้ว <laughs> น่าตลกนะครับนะ อืมอันนี้คือหมวดอะไรครับเนี่ยห้ามใช้ skill ด้วยแล้วเราก็จะมีอะไรใครเป็นพระราชา เอ่อปรับตัวไม่ทันไอ้น้องตอนนี้คือผมไม่รู้เลยว่าผมต้องเล่นยังไง หรือว่าต้องฆ่าพระราชาเหรอ อ๋อนี่ไงบอลล็อกไปที่คนนั้นคนเดียวเลยอ๋อเราต้องฆ่าพระราชาให้ได้นะครับ บอลอยู่ไหนมันจะไปหาใคร โอเคพระราชาตายแล้วเพราะพระราชาคนที่สองจะมาต่ออ๋อหรือว่าใครต้องครองบอลให้ได้นานที่สุดเหรออ้าวแล้วกูตายเลยแล้วพอมาถึงรอบเราเนี่ยเราก็จะต้องครองบอลให้ได้นานที่สุดโอเคที่เหลือขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับปรับทันไหมโอ้โหทันอยู่ ปัดได้ด้วยโอ้โหคนนี้นานนะครับน่าจะชนะนะครับเนี่ยเออถ้า skill หยุดบอลนี่ได้เปรียบนะครับด่านเนี้ย บ้าเอ้ยอ่าโดยฉันเอาชนะเจ้าพวกนั้นไม่ได้ฉันจะเอาชนะแกได้ยังไงเล่าจะมาหาใครโอ้โหแล้วผมแบบไม่พิ้วเลยครับตอนนี้คือไม่มีความพิ้วใดๆทั้งสิ้นเลยมาสิ บอลอยู่ไหน ปั๊บ มาอีกสั้นอีกครั้ง มาให้ฉันอีกครั้งอุ้ยจะมาอีกเปล่า อุ้ยไม่มาแล้วไม่ทันนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้เป็นแน่ๆเลยว่ะทุกคนผมอะ บอลมันจะล็อกตรงที่พระราชาตลอด โอเคจบละ อีกสักตาแล้วกันนะครับ ขอแบบรอบนี้ก็ขออยู่ยืนยืนยาวอยู่นานๆนะครับ อายุยืนนะครับ เอาอายุวัฒนะสักหน่อยนะครับ ใช่ ทุกตานี่แบบโอ้โห ยังหนุ่มยังแน่นไปซะแล้วนะครับ <laughs> ไปซะแล้ว โอเครอบนี้คนน้อยว่ะ ดูบอลมันน่าเกลียดเออ มันอยู่พิธีบอลแล้วเพิ่มความเร็วได้ อุ้ยแหลกแหลกแย่ละแย่ละ อันนี้แย่จริงมันหันพิธีดาบผมแพ้เลย โอ้โห ผมรู้แล้วที่ผมแพ้เพราะอะไร น่าจะเพราะแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันจะสะท้อนมาผมคอยดูนะ กดรอเลย ไม่ยุ่งไม่ยุ่งการต่อสู้ โอเคครับ เหลือสามคนแล้ว เหลือหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห ไม่น่าจะไหวนะกู แหลกชิบหาย โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย ได้ไม่ได้ โอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับแมป bladeball ในรอบนี้นะครับ ก็เป็นการกลับมาที่แสนจะวิเศษเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นโอ้โหหลายปีเหมือนกันนะครับแมป bladeball เนี่ยเพราะว่าก็เป็นกระแสที่หายไปนานแล้วเนาะก็หวังว่าจะแบบจะยังมีคนกลับมาเล่นอยู่บ้างนะครับนะแบบนี้ก็ครับก็อย่างที่รู้กันตอนนี้ก็กระแสก็เริ่มชาไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะคลิปจะเป็นอะไรต่อไปเนี่ยก็รอดูกันได้นะครับรอดูกันได้นะครับหวังว่าจะกดติดตามมันต่อไปและตลอดไปนะโอ้โหดูมันฟันกันดิเอ้ยมึงเอาเออเอามาดิ